สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังเรียนรู้กันอยู่ในเรื่องของสรรหาผีเสื้อนะคะหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีเสื้อนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครู มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารของผีเสื้อนะคะมาให้ลูกได้เรียนรู้กันนะคะ ลูกๆก็จะได้รู้ว่าอาหารของผีเสื้อเนี่ยคืออะไรนะคะ หลังจากที่ลูกๆได้รู้จักลักษณะของผีเสื้อไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูขออนุญาตใช้ แผนหน่วย การเรียนรู้อันนี้นะคะ เรามาดู อาหารของผีเสื้อกันนะคะ ลูกๆจะเห็นว่าผีเสื้อเนี่ยจะ ตอนที่เป็นหนอนนะคะ ผีเสื้อก็จะกิน ใบไม้นะคะเป็นอาหาร หลังจากที่เป็นตัวเจริญเติบโตเต็มวัยมีปีกแล้วนะคะ ผีเสื้อเนี่ยก็จะดูดน้ำหวานจากดอกไม้ต่างๆนะคะ ลูกๆก็จะเห็นว่าบริเวณที่มีดอกไม้นะคะ พื้นที่ที่มีดอกไม้เนี่ยจะมีผีเสื้ออยู่ เพราะว่าผีเสื้อ ไปดูดน้ำหวานเพื่อนำมาเป็นอาหารของตนเองนั่นเองนะคะทีนี้นะคะลูกๆก็ได้รู้แล้วว่าอาหารของผีเสื้อคือ ขณะที่ผีเสื้อเป็นหนอน ผีเสื้อก็จะกินใบไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนที่ผีเสื้อเจริญเติบโตเป็นเต็มตัวเต็มวัยมีปีกบินแล้วนะคะ ก็จะ ดูดน้ำหวานเป็นอาหารนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ